สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะพูดในเรื่องของระยะเวลาในการทำ autoship แล้วก็ระยะเวลาในการทำ get2 นะครับ ในภาพคลิปนี้นะครับเป็นตารางปฏิทินที่ผมยกตัวอย่างขึ้นมานะครับแล้วก็จะสมมุติในเรื่องของ วันที่เราสมัคร ID นะครับ อย่างภาพนะครับผมจะยกตัวอย่างเป็น ผมสมัคร ID เนี่ยวันที่ 14 ของเดือนแต่สำหรับบางท่านนะครับก็ให้ จำ วันที่สมัคร ID ของแต่ละท่านด้วยนะครับว่า สมัครกันวันที่เท่าไหร่นะครับ ให้จำเอาไว้นะครับอย่างตัวอย่างนี้นะครับผมยกตัวอย่างเป็นผมสมัครวันที่ 14 นะครับเพราะฉะนั้นการ autoship นะครับ ต้องเริ่มทำ ตรงวันที่เกิดของ ID ของทุกเดือน ความหมายก็คือเราจะต้อง autoship เนี่ย ตรงวันที่เรา สมัคร ID นั่นเองของเดือนหน้านะครับผมคราวนี้นะครับแสดงว่าเราเนี่ยครับตรงวงกลมแดงๆที่เห็นนะครับ คือวันที่เราสามารถที่จะเริ่ม autoship นะครับ แล้วก็เลยไปได้อีก ในระยะเวลาอีก 7 วันนะครับในการที่เราจะสามารถทำ autoship นั่นเองแสดงว่าเราจะมีเวลาในการทำ autoship ก็คือ เริ่มตั้งแต่วันที่เรา สมัครนะครับในเดือนหน้านะครับไปอีก 7 วันนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับห้ามเลยใน 7 วันนี้ไปนะครับในแถบสีแดงๆนี่คืออยู่ในช่วงที่เรายัง autoship ได้อยู่นะครับแต่ถ้าข้ามไปปุ๊บเนี่ย คะแนน เก็บไม่ว่าจะเป็นคะแนน CV หรือ ความหมายก็คือยอดขายนั่นเองก็จะเป็นศูนย์ไปนั่นเองนะครับตรงนี้สำคัญนะครับให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นในเรื่องของการ get to ครับการ get to ต้องทำยังไง ต้องทำก่อนจะถึงช่วงวัน autoship แสดงว่าช่วง autoship ของเราเนี่ยอยู่ในช่วงนี้ใช่ไหมครับ get to เนี่ยต้องทำ ก่อนนั่นเองคำว่าก่อนหมายความว่าให้ดูนะครับ โอเคครับตรงแถบสีเขียวๆนี่ก็คือช่วงระยะเวลาการทำ get to นะครับเดี๋ยวผมจะ ไล่ลงมาเรื่อยๆแสดงว่านี่ครับช่วงในการที่จะทำ get to นั้น ก็จะค่อนข้างมีระยะเวลาในการทำ get to ค่อนข้างนานนะครับก็นับแล้วก็ประมาณ 1 เดือนในการที่จะทำ get to นะครับ เพื่อนๆบางท่านอาจจะงงว่าแล้วเราทำ get to เนี่ย มีข้อดียังไงนะครับผมคราวนี้ get to เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่อง get to ให้ฟัง การ get to นะครับคือความหมาย get to คือเรา ซื้อ สินค้านะครับ เป็นเซรั่ม 1 ขวดนะครับ กับ เซรั่มอีก 1 ขวดนะครับ เราจะได้แถมฟรีเซรั่มอีก 2 ขวดนะครับผมตรงนี้ แล้วก็ข้อดีของการ get to คือแถมฟรีแล้ว 2 ขวดยังไม่พอนะครับ ตรงนี้เรายังจะได้ ฟรี autoship ด้วยนั่นเอง แสดงว่าถ้าเราทำ get to เนี่ยในช่วงระยะเวลาที่เป็นแถบสีเขียวๆตรงนี้นะครับ เราจะไม่จำเป็นต้องทำ autoship เลย แสดงว่าการ get to เนี่ย จะ autoship ให้เราฟรีๆไปเลย แสดงว่าการ get to เนี่ยได้ทั้ง ของแถมด้วยแล้วก็ได้ autoship ฟรีไปด้วยนะครับ สำหรับบางท่านอาจจะงงว่าแล้ว get to เนี่ยจะต้องเป็นเซรั่ม1ซื้ออีก 1 และแถมฟรี 2 หรือเปล่า ตรงนี้นะครับการจะทำ get to เนี่ย จะต้อง เป็นอย่างนี้ครับ จะเป็น reserve ก็ได้นะครับ ตรงนี้ เป็น reserve ไป 1 ซื้อ reserve 1 กับเซรั่ม1 ก็จะแถมฟรีเซรั่ม2นะครับ แต่ของแถมเนี่ยจะเป็นเซรั่ม2นะครับ จะไม่ได้แถมเป็น reserve นะครับ ของแถมจะเป็นแค่เซรั่มนะครับ หรือว่าบางท่านบอก เอ๊ะแล้วจะซื้อเป็น reserve 2ได้ไหม ได้นะครับ ซื้อ reserve 2ก็ยังแถมเป็นตัวเซรั่ม2เหมือนเดิมนะครับ แสดงของแถมเนี่ยจะเป็นเซรั่ม2ขวดนั่นเอง โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ ผมขอจบไว้ตรงแต่เพียงนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการทำ get2 ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม ขอบคุณมากครับ